ให้มันไปหาเงินค่าสินสอดมาให้ฉันสักสิบล้านฉันถึงจะให้มันแต่งงานกับแกถ้ามันหาไม่ได้อะ แกก็อย่าไปยุ่งกับมันให้ฉันเห็นอีก
อะไรนะมายสิบล้านเหรอ นี่เงินสิบล้านนะไม่ใช่สิบบาทนะมาย แล้วอะไรอ่ะให้เวลาพี่แค่เดือนเดียวพี่จะไปหาจากไหนให้มายวะ
ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ พี่จะไม่พยายามหน่อยเหรอ
ต่อให้พี่พยายามแค่ไหนนะพี่ก็หาให้มายไม่ได้หรอกนอกจากพี่ถูกหวยก็แค่นั้นแหละ
หืมบ้านหลังใหญ่จังเลยลูก แล้วก็สวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับแม่ มายเขาตั้งใจซื้อเพื่อให้แม่กับผมเนี่ยเข้ามาอยู่กรุงเทพด้วยกันเลยนะครับ
จริงเหรอลูก โอ้โห หลังใหญ่ขนาดนี้น่ะ คงจะแพงน่าดูนะลูก หรือถ้าเกิดผ่อนนี่ก็น่าจะหนักเอาการอยู่นะ
ไม่เลยครับแม่มายเขาซื้อเงินสดไม่ได้ผ่อนอะไรเลยครับแม่ แม่ชอบไหมครับ
โอ้ โหยจริงเหรอเนี่ย ป๊อปแม่ชอบหลังนี้มากเลยลูก ไม้ขอบใจมากเลยนะ
ไม่ต้องขอบใจอะไรกันหรอกค่ะแม่ เรื่องแค่นี้เองเล็กน้อยค่ะ เออ <laughs> แม่คะ คือ มาเห็นว่ากระเป๋าใบนี้มันเหมาะกับคุณแม่ มายก็เลยซื้อมาให้เป็นของขวัญในการเจอกันครั้งแรกนะคะ
โอ้ยตายแล้วลูก จริงๆแล้วไม้ไม่จำเป็นต้องลำบากซื้อมาเลยนะหนู
ไม่ลำบากอะไรเลยค่ะแม่ มายอยากให้ค่ะ
หนูไม้นี่น่ารักจริงๆนะลูก ป๊อปลูกนี่ตาถึงมากเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับแม่
เอ่อถ้างั้นแม่ว่าอีกสองสามวันนี่เราเริ่มขนของกันมาเลยไหม
ได้สิคะ แม่สะดวกย้ายเข้ามาวันไหนเนี่ย แล้วแต่แม่ได้เลยนะคะ จริงๆมายก็อยากให้แม่มาอยู่กับพี่ป๊อปเขาเร็วๆเหมือนกันนะคะ พี่ป๊อปเขาบ่นคิดถึงแม่ตลอดเลย อยากให้แม่ย้ายมาอยู่กรุงเทพด้วยกัน แล้วก็มายคิดว่าถ้าเกิดแม่ไปอยู่ที่คอนโดกับพี่ป๊อปเนี่ย มายคิดว่าคงไม่สะดวกเท่าไหร่ เพราะว่าที่นั่นก็มีห้องนอนแค่ห้องเดียว มายก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ให้แม่กับพี่ป๊อปอยู่ด้วยกันนะคะ
เอ่อถ้างั้นแม่ว่าแม่ขอตัวไปพักดีกว่านะ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นแม่ตามสบายเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวมายก็ว่าไมายจะออกไปทำธุระแล้วค่ะ พอดีมีงานต้องทำต่อ ยังไงอยู่กันตามสบายได้เลยนะคะ
ยังไงมายรีบไปก็รีบกลับมานะพี่คิดถึง
ได้เลยค่ะ งั้นมายขอตัวนะคะแม่ สวัสดีค่ะ
จ้าลูก
ไปนะคะ
ไม่ ม้าบอกแกว่ายังไง ม้าบอกให้แกไปดูตัวไม่ใช่หรอและแกไปผิดนัดคนที่ม้านัดไว้
หมาคะ มายก็เคยบอกมาแล้วไงคะว่ามายมีแฟนแล้วจะให้มายไปดูตัวกับคนอื่นได้ยังไงอะ
นี่แกยังคบกับอีกกุ้ยข้างถนนอยู่อีกเหรอฮะฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่ามันน่ะไม่ได้เรื่อง
หมาคะหมาก็ให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองหน่อยสิคะตอนนี้เขาก็พยายามอยู่นะคะหมา
แกเนี่ยนะจะให้โอกาสมันพิสูจน์เนี่ยนะ นั้น แกก็ไปบอกมันซะให้มันไปหาเงินค่าสินสอดมาให้ฉันสักสิบล้านฉันถึงจะให้มันแต่งงานกับแกถ้ามันหาไม่ได้อะ แกก็อย่าไปยุ่งกับมันให้ฉันเห็นอีก
หมา หมาคะหมา เราจะไปหาจากไหนได้ทันเนี่ย เงินตั้งสิบล้าน พี่ป๊อปไม่มีทางหาได้แน่
ไม่ครับ ฮัลโหลว่าไงครับไมค์
เออพี่ป๊อปคือ เมื่อกี้นี้ ม้าเขาเข้ามาว่ามายที่ห้องทำงานนะคะ ว่า มายไม่ยอมไปดูตัว แล้วก็เร่งให้มายแต่งงานด้วยอะ
อะไรนะไมค์ นี่ แม่ไมค์จะให้ไปดูตัวอีกแล้วเหรอ นี่แม่ไมค์ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
พี่ป๊อป ใจเย็นๆสิคะ เรื่องดูตัว มายไม่มีทางไปอยู่แล้ว ก็มายมีพี่แล้วไงคะ แต่ แม่บอกว่าถ้าเราสองคนอยากแต่งงานกัน ภายในหนึ่งเดือนหลังจากนี้ พี่ต้องไปหาเงินสินสอดมาสิบล้านเอามาให้แม่มาย แล้วแม่มายเขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตมายอีกค่ะ
อะไรนะไมค์สิบล้านเหรอ นี่เงินสิบล้านนะไม่ใช่สิบบาทนะไมค์ แล้วอะไรอ่ะให้เวลาพี่แค่เดือนเดียวพี่จะไปหาจากไหนให้ไมค์วะนี่อย่าว่าแต่เดือนเดียวเลยนะให้พี่หาทั้งชีวิตพี่ยังหาไม่ได้เลย
ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้ล่ะคะพี่จะไม่พยายามหน่อยเหรอ
นี่ไมค์ ต่อให้พี่พยายามแค่ไหนนะพี่ก็หาให้ไมค์ไม่ได้หรอกนอกจากพี่ถูกหวยก็แค่นั้นแหละ เออไมค์ พี่ว่าพี่มีอีกวิธีหนึ่งนะ
วิธีอะไรเหรอคะ
เอาแบบนี้ไหม ไมค์ก็แค่ โอนโฉนดบ้านหลังนี้ให้เป็นชื่อพี่ แล้วพี่ก็จะเอาโฉนดเนี่ยไปเป็นสินสอดให้แม่ไมค์ เพราะยังไงแม่ไมค์เขาก็ไม่รู้อยู่แล้ว ว่าไมค์แอบซื้อบ้านหลังนี้ไว้อะ
ก็จริงนะคะ ถ้าเกิด มายโอนบ้านหลังนี้ให้พี่ เท่ากับว่ามันเป็นบ้านของพี่ แล้วพี่ก็เอามาเป็นสินสอดได้ พี่ป๊อปพี่ฉลาดจริงๆด้วยค่ะแบบนี้เราก็จะได้แต่งงานกันแล้ว งั้นเดี๋ยวมายจะไปจัดการทุกอย่างให้นะคะ มายรักพี่นะคะ
ครับพี่ก็รักไมค์เหมือนกันนะ
นี่ป๊อป
อะไรอ่ะ แล้วพี่มาตีผมทำไม
แล้วมันน่าตีไหมล่ะยังนะวันก่อนพี่ยังไม่เคลียร์เลยนะที่ไปลูบหัวมันต่อหน้าพี่อ่ะแล้วเนี่ยมาบอกรักต่อหน้าต่อตาอีก
โอ้โห นี่พี่ฟ้าที่ผมทำไปเนี่ยก็เพื่อเราสองคนและอีกอย่างผมก็มีแค่พี่ฟ้าคนเดียวนะครับ
แน่ใจนะไม่ใช่ไปหลงเสน่ห์มันแล้วอ่ะ
นี่ ผมจะไปหลงเสน่ห์มันได้ยังไง น้องไม้เนี่ยมันจืดชืดจะตายสเปคของผมเนี่ย มีแค่พี่ฟ้าคนเดียวเท่านั้นแหละครับ
ปากหวาน
นี่ผมพูดจริงๆนะ นางไม้เนี่ย ไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลย ถ้าเรื่องนี้จบ บ้านหลังนี้มาเป็นของเรา ผมก็จะทิ้งนางไม้มันไปเลย
ป๊อป ป๊อปนี่ฉลาดเกินคนเลยนะ
ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ พี่ฟ้าก็รู้นี่ว่าผมเป็นใคร
เป็นใครล่ะฮะบอกหน่อยสิว่าเป็นใคร
ผมก็เป็นผัวพี่ยังไงล่ะครับ
ผัว ผัวพี่
เออ
ผัวใครอ่ะ นี่ นี่มันเรื่องอะไรกันคะเป็นผัวใครแล้ว ทำไมแม่แต่งตัวแบบนี้อะคะ
ไม่ มาใจเย็นก่อนนะ ไม่มาทำไมไม่ไม่บอกพี่ก่อนนะ
ทำไมไม่ต้องบอกอะบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของไมค์นะ แล้วอีกอย่างไมค์บอกพี่แล้วไงว่าไมค์จะไปจัดเตรียมเรื่องเอกสารการโอนบ้านจากของไมค์ไปเป็นบ้านพี่แล้วแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะทุกคนทำอะไรกันนะนี่แม่กับพี่ป๊อปเป็นอะไรกันแน่ทำไมถึงทำกันแบบนี้
คือว่า
ทำไม เป็นอะไรกันงั้นเหรอ ทำอะไรกันงั้นเหรอ เลิกทำหน้าซื่อแอ๊บแบ๊วได้ละคนเลยโง่ขนาดเนี้ย จะบอกอะไรให้นะ ฉันกับป๊อปน่ะ เราเป็นผัวเมียกัน
พี่พี่ฟ้าพี่ฟ้าไปบอกมันทำไมอ่ะถ้าบอกมันแบบนี้ทุกอย่างมันก็จบกันดิ
จบอะไร ฉันรำคาญมันเต็มที่แล้วจะให้พี่โกหกอะไรอีกตอนนี้มันก็เห็นคาตาแล้ว
นี่พี่ฟ้าแต่ถ้าเราถูกจับได้แบบเนี้ยเราจะไม่เหลืออะไรเลย
พี่ไม่สนนะป๊อป พี่เบื่อมันเต็มที่แล้วน่ารำคาญผู้หญิงอะไรโง่ขนาดนี้ฮะ แล้วอย่างเราจะไม่เหลือได้ไงในเมื่อตอนเนี้ยป๊อปก็ดูดมันมาหลายล้านแล้วเนี่ยแล้วรถอ่ะมันก็น่าโง่ซื้อให้ป๊อปละแล้วตอนเนี้ยมันก็เป็นชื่อของพี่ละตอนเนี้ยเรามีมากพอละไปกันเถอะปะ
ไม่อ่ะ ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าผมจะได้บ้านหลังนี้ ไม่ นั่นคือเอกสารการโอนบ้านใช่ไหม เอามาให้พี่เอามานี่
ไม่ ไม่ไม่ให้ ไม่ไม่ให้ทำไมไม่ต้องให้ด้วยอ่ะ พี่มันคือผู้ชายสารเลว พี่สารเลวได้ขนาดนี้ได้ยังไง หมายรักพี่ทุ่มเทให้พี่ นี่ เป็นเมียพี่ รวมหัวกันมาหลอกมายแบบนี้ได้ยังไง หมายไม่ยอม หมายจะเอาทั้งคู่เข้าคุกหมายไม่ยอม
มาทำอะไร
ฮัลโหลคุณตำรวจคะ
นี่ออกมานี่ ไป
ไปเลย
พี่ฟ้าวิ่งเร็ว
นี่กลับมานี่นะ
พี่ฟ้าวิ่งเร็วๆ โอ้ย
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดก็โง่ดิวะ